ปรากฏการณ์ตื่นทอง สองพันยี่สิบห้า ทองคำกำลังขึ้น หรือระบบโลกกำลังล่ม ถ้าเงินดอลลาร์ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เราจะไว้ใจอะไรได้อีก และทำไมทองคำถึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของยุคนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องของสินทรัพย์การลงทุน แต่คือเดิมพันของความอยู่รอดในระเบียบโลกใหม่ The Summary จะสรุปให้ฟังค่ะ ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความผันผวน ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่น่าทึ่งขณะนี้คือการทะยานขึ้นไม่หยุดของราคาทองคำค่ะ ปีนี้ทองคำพุ่งขึ้นมาแล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อจากปีที่แล้วที่ขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองปีทองขึ้นมาแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ผลตอบแทนของทองคำพุ่งขึ้นมาแล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เส้นทางของทองคำไล่ทุบไมล์สโตนสำคัญอย่างไม่มีใครคาดคิดนะคะ ขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ดอลลาร์ ช่วงหลังโควิดระบาด หลังจากนั้นเกิดสงครามรัสเซียยูเครน สงครามในตะวันออกกลาง และล่าสุดในยุคสงครามการค้า สองจุดศูนย์ ราคาทองก็ไต่ขึ้นทะลุ สามพัน ดอลลาร์ วิ่งไปสู่ไมล์สโตนสำคัญ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้จารึกตัวเลขสูงสุดใหม่ที่เหนือ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ ปรากฏการณ์นี้ส่งผลมาถึงประเทศไทย ราคาทองในบ้านเราก็พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ปีนี้ราคาทองคำแท่งพุ่งไปถึงระดับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อบาททองคำ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงกระแสความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่ร้อนแรงในประเทศเราด้วยเหมือนกัน ทองคำในประเทศก็ขึ้นมาประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ คำถามสำคัญคืออะไรที่ผลักดันให้ทองคำทะยานขึ้นอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลก วันนี้ The Summary จะมาสำรวจทุกมิติของปรากฏการณ์ Gold Rush ตื่นทองครั้งประวัติศาสตร์นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ จุดเริ่มต้นของอำนาจสกุลเงินดอลลาร์และเส้นทางชีวิตของทองคำเริ่มกันที่ในยุคของ Bretton Woods นะคะ เราต้องย้อนไปสู่จุดที่เป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในอดีตก่อน จุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ Wall Street ไม่ได้อยู่ในทำเนียบขาว แต่อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งชื่อว่า Mount Washington ในเมือง Bretton Woods รัฐนิวแฮมป์เชียร์ที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลานั้นโลกอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของสงครามโลกครั้งที่สอง ในวันนั้นมีผู้แทนจาก สี่สิบสี่ ชาติ มารวมกันเพื่อสร้างระเบียบโลกการเงินขึ้นใหม่ ภายในโรงแรม Mount Washington เกิดการขับเคี่ยวทางความคิดครั้งประวัติศาสตร์ของสองยักษ์ใหญ่ ด้านหนึ่งคือ จอห์น เมนาร์ด เคนส์ ซึ่งเป็น นักเศรษฐศาสตร์ในตำนานจากฝั่งของอังกฤษ ผู้ที่เสนอแนวคิดให้มีสกุลเงินกลางของโลก หรือที่เรียกว่า Bancor สกุลนี้จะไม่ขึ้นกับประเทศใดประเทศหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง อีกขั้วหนึ่งคือแฮร์รี่ เด็กสเตอร์ไวท์ซึ่งเป็นผู้แทนคนสำคัญจากฝั่งอเมริกาที่มีแนวคิดผลักดันให้ดอลลาร์เป็นศูนย์กลางทางการเงินแต่เพียงผู้เดียว และวันนั้นสหรัฐเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่านะคะ แต่ว่าเขามีสินทรัพย์ที่จับต้องได้อยู่ในมือ นั่นก็คือทองคำสำรองที่มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำทั้งหมดในโลก ชัยชนะของสหรัฐในวันนั้นไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการทูต แต่ว่าเป็นการสถาปนาอำนาจที่จะทำให้ดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักของโลกไปอีกเกือบศตวรรษ แต่จุดพลิกผันก็มาถึง เมื่อระบบ Bretton Woods ที่ผูกดอลลาร์ไว้กับทองคำในอัตรา สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ดำเนินมาไม่กี่สิบปี ก่อนที่จะถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหรัฐก็เผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ค่ะ จากทั้งค่าใช้จ่ายในการทำสงครามเวียดนาม การขาดดุลทางการค้ามหาศาล ทำให้ทองคำสำรองในคลังของสหรัฐลดลงเกือบ สองหมื่นสองพัน ตัน ไปเหลือแค่หมื่นตัน จนในที่สุด สิบห้า สิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันก็ได้สร้างปรากฏการณ์นิกสันช็อค ประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำโดยสิ้นเชิง ซึ่งการกระทำของนิกสันในวันนั้นไม่ใช่แค่การผิดสัญญานะคะ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าดอลลาร์ยิ่งใหญ่กว่าทองคำไปแล้ว In God we trust ไม่ใช่ In gold we trust และหลังจากนั้น เมื่อเงินตราอย่างสกุลดอลลาร์กลายเป็นอาวุธ ก็มีสิ่งที่เป็นเรื่องราวของการสถาปนาอำนาจที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มอบสิ่งที่เรียกว่า exorbitant privilege หรือว่าสิทธิพิเศษอันเกินควรให้กับสหรัฐอเมริกา ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่บนหนี้แล้วก็ขาดดุลทางการค้าได้อย่างที่ไม่มีประเทศไหนในโลกทำได้นะคะ ซึ่งคำนี้ก็มีจุดกำเนิดมาจากการเหน็บแนมของอดีตรัฐมนตรีคลังฝรั่งเศสต่อสหรัฐที่บอกว่าขณะที่ประเทศอื่นๆต้องทำงานแลกเงินตราต่างประเทศอย่างยากลำบาก แต่ว่าอเมริกากลับสามารถพิมพ์ดอลลาร์ออกมาใช้ได้เหมือนกับกดปุ่มฟรีๆ ผู้คนทั่วโลกก็ยังคงยินดีรับดอลลาร์เอาไว้ราวกับว่าเป็นทองคำ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษที่โลกมอบให้กับสหรัฐ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ สหรัฐก็ใช้ระบบการเงินเป็นอาวุธได้อีกด้วย อาวุธนั้นชื่อว่า สวิฟต์ เป็นเครือข่ายการส่งข้อความทางการเงินเพื่อการโอนข้ามประเทศที่ธนาคารทั่วโลกต้องใช้ ถ้าเปรียบระบบการเงินโลกเหมือนร่างกายมนุษย์นะคะ สวิฟต์ ก็จะเหมือนกับระบบประสาทส่วนกลางที่ส่งคำสั่งไปทุกส่วน แม้ว่าสำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ที่เบลเยียม แต่องค์กรนี้ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ซึ่งการประกาศตัดประเทศใดประเทศหนึ่งออกจาก สวิฟต์ ก็เหมือนกับการตัดออกจากระบบเศรษฐกิจโลก สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัสเซียแล้วก็อิหร่านค่ะ ภาพการอายัดทรัพย์สินของรัสเซียมูลค่ากว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จีนและประเทศต่างๆในโลกตระหนักว่าดอลลาร์ที่พวกเขาถืออยู่อาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่มีความมั่นคง ครอบครองได้อย่างถาวร แต่มันกลายเป็นตัวประกันที่สหรัฐสามารถยึดได้ทุกเมื่อ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังปรากฏการณ์ De-dollarization ที่ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน ลดการถือครองดอลลาร์ แล้วก็รีบกว้านซื้อทองคำเข้ามาในคลังของตัวเองค่ะ อีกจุดที่เราจะไปเจาะคือ ชีพจรแห่งความกลัว จากเกมการเมืองที่สั่นสะเทือนระเบียบโลก ส่งแรงกระเพื่อมมาถึงชีวิตของนักลงทุน และคนธรรมดาที่แห่กันครอบครองทองคำได้ยังไง เพราะว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องประชุมของธนาคารกลางนะคะ แต่ว่ากำลังสะท้อนออกมาจากชีพจรความกลัวของผู้คนทั่วโลก การขึ้นของทองเป็นดัชนีชี้วัดความกลัวได้เป็นอย่างดี เรื่องนี้ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์มาหลายต่อหลายครั้งนะคะ อย่างเช่นในช่วงวิกฤตน้ำมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันทองคำพุ่งทะยานขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาพเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม ปี สองพัน และวิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด ที่ในช่วงนั้นตลาดหุ้นลงสินทรัพย์เสี่ยงพัง ทองคำก็ยังคงทำหน้าที่เป็นหลุมหลบภัยได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งภาพสะท้อนแรกที่เป็นรูปธรรมที่สุดของเกมกลยุทธ์ระดับโลกนี้นะคะ ก็คือการที่เกิดขึ้นที่จีนค่ะ มีภาพของกลุ่มนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าดาม่านะคะ เป็นกองทัพคุณป้าที่ไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางสังคม แต่ว่าเป็นดัชนีชี้วัดความเชื่อมั่นที่แม่นยำ พวกเธอเคยสร้างปรากฏการณ์เขย่าตลาดทองคำมาแล้วในปี สองพันสิบสาม แล้วก็กำลังกลับมาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะหาหลุมหลบภัยสุดท้ายจากความเสียหายของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ตลาดหุ้นจีนที่ซบเซานะคะตัดภาพไปที่อเมริกาเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็นการปฏิวัติความเชื่อเรื่องสินทรัพย์ปลอดภัยโดยสิ้นเชิง ห้างคอสโก ห้างมหาชนเริ่มนำทองคำแท่งมาวางขาย สินทรัพย์หลบภัยขั้นสูงสุด ไม่ได้เก็บอยู่ไว้ในตู้เซฟที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าในแบงก์นะคะ แต่ว่ามาอยู่ในรถเข็นข้างๆ สินค้าอุปโภคบริโภค และการที่ทองคำแท่งนี้ขายหมดเกลี้ยง ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะคะ ว่าเกมการปกป้องความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่เกมของอภิสิทธิชนอีกต่อไป แต่ว่ามันคือความกังวลในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันอย่างแท้จริง กลับเข้ามาที่ประเทศไทย เราก็เห็นภาพคนไทยแห่กันซื้อทองเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบภาพที่คนไทยเคยแห่ขายทอง ช่วยชาติในวิกฤตต้มยำกุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับคนไทยแห่ซื้อทองที่หน้าร้านทองเพื่อที่จะเอาตัวรอด แล้วก็อยากจะครอบครองสินทรัพย์เพื่อการลงทุนในวันนี้ มันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจอย่างชัดเจนมากนะคะ เพื่อเห็นภาพที่รอบด้านที่สุด เราต้องฟังเสียงฝ่ายที่ไม่เชื่อในทองคำเท่าไหร่ด้วยนะคะ นักลงทุนระดับตำนานอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ คือตัวแทนของแนวคิดนี้ เขาเคยเปรียบเทียบเอาไว้อย่างน่าสนใจนะคะว่าถ้าเราเอาทองคำทั้งหมดในโลกมาหลอมรวมกัน ก็จะได้ทองคำทรงลูกบาศก์ขนาดใหญ่ หกสิบแปด ฟุต ซึ่งถ้าวางเอาไว้มันก็ทำได้แค่อยู่นิ่งๆตรงนั้น ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรขึ้นมาเลย เขาจึงมองว่าทองคำนี้เป็นสินทรัพย์ประเภทที่ไม่ก่อให้เกิดผลผลิต หรือว่าไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพนะคะ unproductive asset ไม่สามารถสร้างกระแสเงินสด ไม่สามารถจ่ายปันผล ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ย มูลค่าของมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความกลัวของผู้คน คนที่ซื้อก็ต้องรอให้มีคนที่จะมาจ่ายเงินซื้อในราคาที่แพงกว่าเท่านั้น ดังนั้นการถือครองทองคำก็จะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือว่า opportunity cost สูง เพราะว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น เราก็อาจจะพลาดผลตอบแทนมหาศาลจากธุรกิจที่สร้างนวัตกรรม และมีการเติบโตของผลกำไรได้จริงๆ อย่างไรก็ตามท่ามกลางวิกฤตความเชื่อมั่นในปัจจุบันนะคะ มุมมองของนักลงทุนระดับโลก บางท่านก็เริ่มเปลี่ยนไป เรดาริโอ นักลงทุนระดับตำนาน ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates กองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถึงกับตั้งคำถามว่า หรือเราจะเข้าใจผิดมาตลอด ทองคำไม่ใช่เพียงแค่โลหะมีค่า แต่มันคือสกุลเงินหรือว่า currency ที่ไม่สามารถถูกพิมพ์เพิ่มได้และไม่เสื่อมค่า เขาแนะนำให้นักลงทุนเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในทองคำด้วยนะคะ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อเป็นการตอกย้ำภาพนี้นะคะ ทองคำที่ Warren Buffett เคยบอกว่าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย วันนี้มีมูลค่าตลาดรวมทะลุ สามสิบ trillion หรือว่า สามสิบ ล้านล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากกว่ามูลค่าหุ้นทุกบริษัทในกลุ่ม Magnificent Seven แล้วก็มากกว่าตลาดคริปโตทั้งตลาดรวมกัน ก็เป็นภาพสะท้อนนะคะ ว่าโลกกำลังให้ค่ากับความเชื่อมั่นที่จับต้องได้มากกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ เส้นทางในอนาคตนะคะ ราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ก็มีมุมมองที่น่าสนใจนะคะว่าการทะยานขึ้นครั้งนี้ของทองคำไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืน แต่ว่าอาจจะกลายเป็นภาวะกระทิงที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องขึ้นแล้วขึ้นอยู่แล้วก็ขึ้นต่อ เพราะว่าทองคำขึ้นมา สาม ปีแล้วนะคะ เริ่มต้นจากการทะลุหลัก สองพัน ในช่วงโรคระบาดก้าวข้าม สามพัน แล้วก็ ทะยานผ่าน สี่พัน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและการเมืองโลก ถึงแม้ว่าจะมีมุมมองที่แตกต่างกันกับราคาทองคำ แต่ว่าสถาบันการเงินชั้นนำอย่าง Goldman Sachs ตั้งเป้าบอกว่าราคาทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปได้ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ Bank of America Merrill Lynch ให้เป้าหมายสูงถึง หกพัน ดอลลาร์ เหตุผลที่สำคัญก็คือ พวกเขามองว่านักลงทุนสถาบัน และก็ธนาคารกลาง ยังคงจะเดินหน้าซื้อทอง แล้วก็ลดการถือครองพันธบัตรและสินทรัพย์สกุลดอลลาร์ต่อไปนะคะ ส่วนนักลงทุนไทยนะคะ การเข้าถึงทองคำในปัจจุบันก็ง่ายมาก แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ได้เห็นนะคะว่าทุกวันนี้ก็สามารถซื้อขายทองคำได้แบบ Real Time ผ่านแอปพลิเคชันอย่าง K Plus ซึ่งร่วมมือกับ เอ็ม ที เอส แม่ทองสุข เปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อย สามารถเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนไม่มากนะคะ เพียงแค่ประมาณ สิบ ดอลลาร์ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ บาท เราก็สามารถซื้อทองคำได้แล้วนะคะ ซึ่งข้อสรุปของ The Summary ในวันนี้ เพราะว่าหัวใจสำคัญที่สุดที่เรามาเล่าเรื่องทองคำให้ฟัง ไม่ใช่แค่ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้น แต่สัญญาณของวิกฤตความเชื่อมั่นหรือว่า Crisis of Trust กำลังเกิดขึ้นต่อระบบการเงินเดิมของโลก การจัดระเบียบขั้วอำนาจใหม่ และการลงประชามติครั้งใหญ่เพื่อท้าทายต่อกติกาเดิม โจทย์ใหญ่วันนี้จึงอาจไม่ใช่แค่ว่า เราควรซื้อทองคำหรือไม่ ซื้อทองคำเท่าไหร่ ซื้อที่ราคาตรงไหน แต่คำถามสำคัญคือ ในโลกที่ความเชื่อมั่นกำลังเปลี่ยนขั้ว เราได้สร้างสินทรัพย์ปลอดภัยในรูปแบบของเราเอง ทั้งในรูปแบบของพอร์ตการลงทุน ธุรกิจ และชีวิตแล้วหรือยังคะ